แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนแล้วครับพี่
ศาลเจ้าปู่-ย่าอุดรธานีครับ
ครับซึ่งที่นี่ก็ถือว่ากว้างและโล่งมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราจะนำชุดนี้วางไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะวางชุดนี้ถวายท่าน แล้วเราก็จะนำธูปนี้นะคะไหว้ให้ครบทั้งหกจุดจุดละห้าดอก เริ่มตั้งแต่จุดที่หนึ่งด้านหลังนะคะ ก็คือฟ้าดิน ตรงนี้นะคะ ก็คือจะปักห้าดอกครั้งเดียว ส่วนจุดที่สองตรงนี้นะคะ สาม สี่ แล้วก็ห้า หกค่ะ ก็คือจะปักห้าดอกเหมือนกัน
อ๋อห้าดอกเหมือนกัน
ค่ะ แต่เราจะปักแยกเป็นกระถางกลางสาม กระถางซ้ายขวาอย่างละหนึ่งดอกนะคะ
ครับ
ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็กลับมาตรงจุดนี้ มาจุดเทียนคู่นี้ ก็กล่าวคำอธิษฐานกระดาษสีแดงตัวนี้ เติมน้ำมันตะเกียง
อ่ะ
แล้วเราพอเสร็จแล้วเราก็ลา
ก็ถือชุดนี้ไป
ใช่ค่ะ ลากระดาษไหว้ยกขึ้นหัวสามครั้ง แล้วก็เอาไปเผาตรงเตาตรงนั้นนะคะ
โอเคได้ครับ
พอเสร็จแล้วเราค่อยเข้าไปขอพรท่านด้านใน ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่ห้าดอก
ห้าดอกปักทีเดียวเลย
โอ้ เขาเขาไหว้กันยังไงอะ
ไหว้สามครั้ง กระโพกกระโพกนั่งลง
มีที่วางข่าวใช่ไหม
อืม
อย่างนี้นะ
อืม ส่วนตรงนี้ปักทีเดียวเลยห้าดอก ตรงกลางสามข้างๆอย่างละหนึ่ง
ต้องขวาหรือซ้ายก่อน
อ่าซ้ายก่อนพี่
จุดเทียนก่อนหรือเติมน้ำมันก่อน
ว่าเฮียนเราคือเขาไปพูดไป
อ๋อโดนมันโดนลม
ไปนี่ไปนี่
แรงมาก
ก็อ่านเลย
ต้องนั่งปะหรือว่า
ยืนนี่
ยืนอ่ะ
น้ำมันไปเติมแล้ว ลุกขึ้นหัวแล้วก็ออกมา อธิษฐาน แล้วก็นี่ตามไป
ต้องใส่ลึกไว้ไม่ต้องก็ได้
นี่ต้อง
แต่อ่างเปาไม่ต้องเผาเนาะ
ไปเลยเอาเข้าไปเลย จุดให้ไหม้แล้ววางไว้เลย
น่าจะเป็นควันได้นะ
ครับอ่ะต่อไปก็ไปขอพรด้านใน
พิธีกรรม ครับไป
เจ๋งอะได้อ่างเปาด้วย
ว่าเนี่ยยกเขาก็ได้เลย
ตอนที่ว่าชุดใหญ่เขาบอกชุดละเก้าสิบเก้าบาทใช่ป่ะ
อ่า
แต่ผมให้แบงค์ห้าร้อยไปเขาทอนมาสี่ร้อย
อ่า
อ่ะแสดงว่ามันร้อยหนึ่งเพราะอีกบาทหนึ่งมันอยู่อย่างนี้
อ๋อ เออ
อ๋อ
แน่เลย อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าปู่ย่านะครับ ไปเรามาไหว้เดี๋ยว เขาให้เสียงนี่จะ
ไม่ทำไมเนี่ยเลขถึงมีเยอะกว่าเติมสีไทย
ทำไมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะฮะใต้คลิป มี คิว อาร์ ด้วยเนี่ยเจ๋งอ่ะ
โอ้โห แสดงว่าไฟตรงนี้
โอ้ยหกสิบมีถึงหกสิบเอ็ดครับแผ่นสุดท้าย
ไฟตรงนี้ ดูไฟตรงนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก ThaiPFA กันด้วยนะครับ